มาเดท แล้วมันเล่นยังไง ลืมแล้ว แล้วมี JL ควบเลย ดูที่ขาสิ ควบเป็นจังหวะนะยกล้อ ห้องน้ำหญิงไม่เข้าก็ได้ หาของต่อไป กูรู้แล้วมึงจะให้ เขา <laughs> หยิบกุญแจหลับซะสบายเมาให้ปริ้นเลยนะ เมาแล้วก็นอนแล้วกูจะขายกู โอ้ <laughs> ไม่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 เอาไม่เอาไม่ดีนะ ค่อยๆโอ้ ไม่ติด ไขกุญแจสิจ๊ะ และฉันก็จะเป็นอิสระ แล้วฉันก็จะได้รอด พ้นจากการจับกุมนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วอุ๊ย เป็นไงมั่งอ่ะโอ้ โอ้ ไม่เอามึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย ถอยกด S ถอย What the อ๋อไม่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 เอาปืนหยิบปืนหยิบปืนมาหยิบปืนมาหยิบปืนค่อยๆหยิบปืนเยี่ยเบาๆแล้วค่อยใส่กระสุนมึงโดนกูแน่มึงโดนไม่ไม่หยิบปืนหยิบลูกไม่หยิบลูกกระสุนลูกกระสุนเบาเบาเบาค่อยๆอย่าซุ่มซ่ามสามรอบแล้วนะมึงอ่ะไม่อย่าให้ฉันต้องทำอย่างนี้ไม่เอา มาซ้ายขวาพร้อมกันเหรอลองเดินท่านี้ดูนะฮะมันต้องสัมพันธ์ balance ให้ถึงที่สุดแล้วก็ ไปข้างหน้าเดินอาจจะเดินหรืออาจจะวิ่งอาจจะเป็นกึ่งเดินหรืออาจจะเป็นกึ่งวิ่งอาจจะวิ่งหรือเดินอยู่เดินหรือวิ่งขึ้นขึ้นค่อยๆไปค่อยๆไปจ้าป้าเบาเบาเบาขึ้นไปสิเบา กูเงิบเลย What the what คงไม่มีอะไรนี่คือจดหมาย Run before they catch you do not look back ever โอเคตั้งสติ นึกถึงยูเซนโบลต์นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ชั่วโมงนี้ว่าคุณจะต้องวิ่งนะฮะก่อนที่มันจะจับคุณได้แล้วกูก็วิ่งเลยครับห้ามหันหลังไปนะห้ามหันหลังไปเด็ดขาดถ้าหันหลังไปแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะก็ใส่โอ้ยหันหลังโอ้วิ่ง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 มันมีอะไรเหรอมันมีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรเลย ซ้าย ยกซ้ายยกซ้ายก่อนแล้วก็ขวาขวาอยู่นี่เอ้ยไม่ใช่ขวาอยู่นี่นะฮะเวลาการวิ่งก็นี่ แป๊บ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  สั่งขี้มูกแล้วก็วิ่งไปดิแล้วทำไมมันวิ่งอย่าโดด ไอเครื่องที่มันกดอ่ะ มันน่าจะอยู่ตรงเนี้ย นี่ไง ปึ๊บ เอตรา รหัสอะไรวะ42เฮ้ย 4213อ้าวโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งโอ้ ไม่ อย่า ตามกูมาไหม โอ้หรือเราอาจจะเดิน เปลี่ยนเป็นข้างขวาอาจจะเร็วขึ้นก็ได้การเดินในแบบนี้นะครับก็จะเป็นม้าใน generation ใหม่เป็นยุคใหม่ที่สามารถเดินได้และปลอดภัยท่านอาจจะเห็นว่าม้าตัวนี้เป็นพิการแต่จริงๆมันไม่ใช่มันกำลังลองวิวัฒนาการใหม่สำหรับการเดินกับม้ารุ่นต่อๆไปในรุ่นของหลานรุ่นหลานของมันซึ่งขาซ้ายหน้ามันติดแล้วเราก็จะเอาขึ้นแล้วก็หยุดก่อน เพื่อให้แน่ชัดว่าม้าของเรา สามารถผ่านมันไปได้แล้วก็ผ่านนี่เดินไปทางขวาใช้ขาขวานะครับขาขวาไปสิมันติดอีกแล้ว ยืนขึ้นแบกยืนค่อยๆไปม้าตัวนี้ชีวิตของเขาอาจจะไม่รีบเท่าไหร่เพราะการเดินที่มั่นคงแบบนี้ด้วยการหลบหินสีขาวๆนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องไปรีบร้อนนะม้าบางตัวนี่วิ่งหัวทิ่มขมำนะไปไม่ถึง แล้วคราวนี้จะวิ่งแบบไหนก็เรื่องของมึงแล้วอาจจะเป็นวิวัฒนาการใหม่ที่ม้าทุกตัว จะต้องวิ่งไปเร็วๆและยกหน้าไปด้วยม้ารุ่นใหม่ๆก็อาจจะดีดขึ้นมาบ้างและอาจจะหัวทิ่มอีกแล้ว ไม่มีนะ เงียบๆนะ เราไม่รู้จักกันนะ20 วิเดี๋ยวรู้เลยว่าไปไง ถ้ากูใส่กุญแจนี้ได้นะ10 วิกะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามด้วยนะฮะถ้าเกิดชอบใจในคลิปที่ผมทำเนี่ยก็เข้าไปใน YouTube นะฮะ search ตามลิงก์ด้านล่างนะฮะถ้าชอบใจในคลิปก็กดไลค์นะฮะกดแชร์ให้เพื่อนได้ชมกันด้วยแล้วก็กดเป็น favorite เก็บข้อมูลส่วนตัวไว้ให้ได้ดูในภายหลังนะฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย